สวัสดีครับ มหิธรปุระเป็นชื่อของราชวงศ์กษัตริย์ขอมอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17-18 มีกษัตริย์พระองค์สำคัญเช่นพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 เป็นต้น ในอดีตสันนิษฐานนะครับว่าราชวงศ์นี้น่าจะมีจุดกำเนิดอยู่ในอีสาน อย่างไรก็ดียังไม่ทราบว่ามีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ไหนกันแน่ ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปสำรวจจารึกรวมถึงศิลปกรรมที่ปรากฏอยู่ในปราสาทต่างๆของอีสาน เพื่อที่จะหาว่าศูนย์กลางของราชวงศ์มหิธรปุระในอดีตนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ คลิปตอนนี้จะมีนามกษัตริย์อย่างน้อย 3 พระองค์ที่คุณผู้ชมต้องจำนิดนึงนะครับ ก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 อยู่ในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ 16 ครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 17 แล้วก็ครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ 17 ตามลำดับ มหิธรปุระเป็นราชวงศ์กษัตริย์ที่เปลี่ยนจากยุคของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 นะครับ มาสู่อีกยุคหนึ่งที่มีกษัตริย์พระองค์แรกก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 แล้วก็มีกษัตริย์พระองค์สำคัญก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คำว่ามหิธรปุระเนี่ยเป็นชื่อที่ปรากฏในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ ทีแรกเนี่ยผมหาในจารึกปราสาทพนมวัน ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทพระวิหาร ก็ไม่เจอคำนี้ ไม่เจอคำว่ามหิธรปุระ ก็เลยสอบถามไปที่อาจารย์วรณัยพงศาชลากรนะครับ อาจารย์ก็ให้ข้อมูลว่าที่จริงคำนี้ปรากฏอยู่ในจารึกปราสาทตาพรหมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้วคนรุ่นหลังก็ใช้คำอธิบายชุดนี้มาเรื่อย แต่ว่าประเด็นที่ผมจะตั้งคำถามในวันนี้เป็นเหมือนกับที่มาของราชวงศ์นี้ ว่าราชวงศ์นี้เคยมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ไหนก่อนที่จะมาเป็นที่เมืองพระนคร ในความเข้าใจของคนทั่วไปถ้าเราไปดูจากวิกิพีเดีย จะเห็นภาพหลวมๆว่าราชวงศ์นี้น่าจะมีพื้นที่อยู่ในอีสานยกตัวอย่างเช่น ปราสาทพนมวัน ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้งเป็นต้น แต่ว่าภาพนี้มันกว้างไป คือเราอยากเห็นพิกัดให้ชัดเจนว่าราชวงศ์นี้มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วควรจะบีบแคบด้วยว่าก่อนที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 จะขึ้นครองราชย์เนี่ยตอนนั้นพระราชบิดาของท่านคือท่านหิรัญยวรมัน ท่านครองที่ไหนกันแน่ ขอเริ่มต้นจากเล่าถึงจารึกนะครับหลักๆ 3 ที่ที่มีความสำคัญก็คือที่ปราสาทพนมวัน ปราสาทพิมาย แล้วก็ปราสาทพนมรุ้ง ที่จารึกปราสาทพนมวันเนี่ยเราพบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 มีข้อความดังนี้ กมรเต็งอันภูเบนทรวรมันได้รับพระราชโองการจากพระบาทกมรเต็งอันศรีชัยยวรมันเทวะ รับสั่งให้รักษาเทวาสมแห่งนี้ ถัดมาทางด้านล่างเนี่ยทรงมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้บรรดาพระกมรเต็งอันคนอื่นๆช่วยกันดูแลอาสม ถวายสิ่งของแก่กมรเต็งชักตะ นอกจากนี้ยังทรงถวายทาสและก็สิ่งของอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ศักราชเนี่ยตรงกับ 1004 นะครับซึ่งจะเท่ากับปี 1625 เป็นปีที่ 1 หรือว่าที่ 2 ของรัชกาลพระองค์ทีเดียว ถัดมาก็คือจารึกปราสาทพิมาย ที่พิมายนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 โดยตรง แต่ว่าเกี่ยวกับรัชกาลหลังจากนั้นคือพระเจ้าธรณิน คือมีการสถาปนาพระไตรโลกยวิชัยในปีที่ 1 ของรัชกาลพระเจ้าธรณิน แต่ว่ากว่าที่จะมีการสถาปนาได้ในปราสาทน่าจะสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5 ปี 10 ปี เพราะฉะนั้นปราสาทหลังนี้ก็น่าจะสร้างตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 แล้ว ส่วนที่ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยจารึกพนมรุ้ง 7 มีข้อความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 และก็ก่อนหน้านั้น ก็คือพระเจ้าหิรัญยวรมัน ขออ่านให้คุณผู้ชมฟังดังนี้ มีพระราชาทรงพระนามว่าหิรัญยวรมัน พระองค์ทรงมีพระศรีรุ่งเรือง เป็นผู้สร้างเพื่อประดับไข่ทองของหิรัญยคัน ทรงตั้งถิ่นฐานอย่างมั่นคงที่กสิตินทรคาม บรรพบุรุษของพระองค์สืบมาจากพระอาทิตย์และลักษมี บัวของสกุลวงของพระองค์สถิตอยู่ที่นั่น ซึ่งดูเหมือนเป็นการกระทำของสองท่านนั้น จากพระนางหิรัญยลักษมีและก็พระราชาเนี่ยได้ก่อกำเนิดพระเจ้าศรีชัยยวรมันเทวะ ดังดวงจันทร์อันกระจ่างอยู่ในท้องฟ้า ท่านศรีชัยยวรมันเทวะเนี่ยก็คือท่านชัยวรมันที่ 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจารึกในบทที่ 2 3 4เนี่ยนะครับสำคัญตรงที่ว่าเราเห็นต้นกำเนิดของราชวงศ์มหิธรปุระว่าสืบมาจากท่านหิรัญยวรมัน ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กสิตินทรคราม คุณผู้ชมดูบรรทัดนี้ให้ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 คือท่านหิรัญยวรมัน ในสมัยของท่านเนี่ยตอนนั้นกษัตริย์ขอมยังเป็นท่านอุทัยทิติยวรมัน แล้วก็ท่านฮันสวรมันอยู่ โดยส่วนตัวผมเข้าใจว่าเป็นภาพของอำนาจสองฝั่ง คือเมืองพระนครน่ะก็จะเป็นของราชวงศ์หลัก ในขณะที่ทางภาคอีสานเนี่ยก็จะมีอำนาจของท่านหิรัญยวรมันนี่แหละ เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นดวงไฟสองดวงนะครับในช่วงเวลานั้น แล้วก็จุดสำคัญคือตรงนี้ครับที่มีการระบุว่าท่านหิรัญยวรมันเนี่ยทรงตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กสิตินทรคราม เชื่อว่าอยู่ในละแวกไม่ไกลจากพนมรุ้งนี่แหละ เราสงสัยที่พนมรุ้งครับว่าที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของราชวงศ์มหิธรปุระในรัชกาลของพระเจ้าหิรัญยวรมันเป็นไปได้หรือไม่ เราจึงขึ้นไปสำรวจกันที่นี่ มาสำรวจปราสาทพนมรุ้งนะครับ เป็นปราสาทที่คนรู้จักกันดี แล้วก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่ พบจารึกว่าสร้างตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 เป็นอย่างน้อยนะครับ ปราสาททางด้านหน้านี้ก็เป็นศิลปะแบบเกาะแก ดูจากเสากรอบประตู ถือว่ามีอายุเก่าที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเป็นปราสาทที่น่าจะร่วมสมัยกับพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 บวกลบ แต่ว่าปราสาทองค์ประธานที่เราเห็นในขณะนี้ ที่จริงเป็นงานในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 แล้วนะครับ ในจารึกเนี่ยไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าบอกถึงการขุดสระ แต่นักวิชาการเชื่อว่าน่าจะตรงกับสุริยะวรมันที่ 2 เพราะว่าดูรูปแบบศิลปกรรมเนี่ยเป็นแบบนครวัด เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปราสาทหลังนี้จะมีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าที่จริงปราสาทประธานองค์ที่เห็นเนี่ยเก่าไม่ถึงในสมัยท่านหิรัญยวรมันช่วงประมาณพ.ศ. 1600 บวกลบ ปราสาทพนมรุ้งเป็นปราสาทขนาดใหญ่แต่ว่าอย่างไรก็ดีที่เราเห็นตรงนี้เป็นปราสาทที่เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แล้วนะครับ ในช่วงของท่านหิรัญยวรมันปราสาทหลังนี้ยังไม่เกิด แต่ว่ายังมีปราสาทหนึ่งครับที่คนอาจจะมองข้ามแล้วก็อยู่ใกล้พนมรุ้งแค่นิดเดียวนั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำ ไปสำรวจปราสาทเมืองต่ำนะครับ กรมศิลป์เนี่ยจะกำหนดอายุอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 16-17 โดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นศิลปะแบบบาปวน แต่ว่ามีทับหลังอิทธิพลของศิลปะคลังอยู่ด้วย ศิลปะคลังเนี่ยถือว่ามีมาก่อนศิลปะบาปวนนะ พอเราเดินผ่านโคปุระทางด้านหน้าเข้าไปก็จะเจอโคปุระทางด้านในนะครับ แล้วก็โดยรอบปราสาทก็จะมีบ่อน้ำเป็นรูปตัว L อยู่ทั้ง 4 ด้าน จะมีนาคอยู่ที่มุมบ่อแล้วก็หางนาคเนี่ยจะไปชนกันเป็นประตูซุ้มเข้าไปที่บ่อน้ำนาคเป็นนาคแบบศิลปะบาปวนก็คือไม่มีกระบังเลียนอย่างงูจริงๆ พอผ่านโคปุระชั้นในเนี่ยก็จะเจอปราสาทประธาน ที่จริงมี5หลังนะครับแต่ว่าหลังประธานเนี่ยพังลงไปแล้วจึงเห็นตรงนี้แค่4หลังเท่านั้น ปราสาทประธานเนี่ยมีขนาดประมาณ7เมตรส่วนปราสาทหลังอื่นเนี่ยประมาณ 4.4 เมตรเป็นปราสาทอิฐจะมีปราสาททางด้านหน้าเนี่ย3หลังปราสาททางด้านหลังอีก2หลังอันนี้เป็นทับหลังของปราสาทที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ เป็นพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะ จะเห็นได้ว่ามีอิทธิพลของศิลปะคลังอยู่ด้วยเห็นได้จากที่มีพวงอุบะห้อยมาอยู่ตรงกลางของท่อนมาลัยทั้งซ้ายและก็ขวา ส่วนอันนี้จะเป็นทับหลังของพระอิศวรประทับนั่งอยู่บนโคนะครับ แล้วก็พระหัตถ์ข้างหนึ่งจะประคองพระนางปราวตีในขณะที่ข้างหนึ่งจะถือตรีศูล ส่วนภาพนี้เป็นพระพิรุณทรงหงส์ แล้วก็มีอิทธิพลศิลปะคลังอยู่ด้วยเช่นกัน ทางด้านหน้าของปราสาทเนี่ยจะมีบรรณาลัยที่สร้างด้วยอิฐเช่นกัน แต่ว่าเหมือนจะถูกบูรณะเพราะว่าทับหลังเนี่ยจะกลายเป็นศิลปะแบบบาปวนเต็มๆแล้ว แต่ว่าตัวปราสาทแล้วก็ตัวอาคารที่สร้างด้วยอิฐเนี่ยคุณผู้ชมดูที่ฐานนะครับระบบบัวเนี่ยยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย รวมถึงเสาด้วยนะ คราวนี้พอเราเดินไปข้างหลังนะครับจะพบว่ามีโคปุระที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยมีขนาดเล็กสุดแล้วก็เป็นโคปุระที่ก่อด้วยอิฐด้วย ผมมาสงสัยว่าโคปุระที่สร้างด้วยหินเนี่ยจะเกิดขึ้นที่หลังหรือเปล่า คือมีโคปุระที่สร้างด้วยอิฐตรงนี้ก่อน แล้วต่อมาก็พยายามจะขยายปราสาทแล้วก็สร้างโคปุระด้วยหินเนี่ยทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านข้าง แต่ว่ายังเหลือส่วนตรงนี้อยู่เป็นของเดิมที่พยายามจะขยายให้ใหญ่เท่าๆกับเพื่อนแต่ว่าทำไม่แล้วเสร็จ พอดูจากมุมนี้จึงเห็นได้ว่าเป็นอิฐผสมกับหินแล้วก็มีขนาดเล็กกว่าเพื่อน ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะกำหนดอายุศิลปะบาปวนเอาไว้แตกต่างกันนะครับบ้างก็เชื่อว่าอยู่ในช่วงต้นรัชกาลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่1บ้างก็เชื่อว่าอยู่ในช่วงหลังรัชกาลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่1แต่ว่าในคลิปนี้ผมกำหนดว่าศิลปะบาปวนจะอยู่ในช่วงกลางหรือว่าปลายรัชกาลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่1นะครับ คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นะครับ หมายเลข1เนี่ยคือพระเจ้าสุริยวรมันที่1หมายเลข2เนี่ยคือโอรสของท่านซึ่งร่วมสมัยกันกับท่านหิรัญยะ เป็นพ่อนะครับหรือเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่6คนเนี่ยจะสนใจสีขาวแต่ไม่ได้สนใจสีส้ม ไม่ได้สนใจพระเจ้าหิรัญยวรมันครับและจะกลายเป็นว่าพระเจ้าชัยวรมันที่6ก็จะขึ้นเป็นกษัตริย์ขอมแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีที่มา แต่ว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับท่านหิรัญยะ เราก็จะเห็นพัฒนาการของอำนาจอย่างต่อเนื่องนะครับคือท่านอาจจะขยายอำนาจในท้องถิ่นบุรีรัมย์ก่อน หลังจากนั้นก็ไปประสบความสำเร็จในสมัยลูกท่านทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่6เนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ขอม คราวนี้กลับมาที่ปราสาทนี้นะครับ ผมจึงสงสัยว่า ท่านหิรัญยวรมันอาจจะมีบทบาทในการบูรณะปราสาทเมืองต่ำหลังนี้ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังขยายอำนาจนะครับคือประมาณช่วงปีพ.ศ. 1600 บวกลบเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ปราสาทหลังนี้มีครบ5หลังแล้วแล้วก็มีใหญ่กว่าเพื่อนด้วย รวมถึงตั้งอยู่ในบริเวณที่ไม่ห่างจากพนมรุ้งซึ่งพนมรุ้งเนี่ยก็จะมีจารึกบอกชัดเจนว่าท่านหิรัญยะเนี่ยตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กสิตินทรคราม เพราะฉะนั้นที่นี่จึงมีความเป็นไปได้ที่หนึ่งครับที่จะเป็นศูนย์กลางของราชวงศ์มหิธรปุระในรัชกาลของท่านหิรัญยวรมันซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 อาจารย์เออาจารย์ฉัตรินเพียรธรรมนะครับให้ความเห็นสอดคล้องกันว่าปราสาทนี้มีศิลปกรรมที่เก่าถึงยุค
ที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยเราพบลวดลายรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในการแกะสลักประดับปราสาทนะครับ อย่างเช่นนาคเนี่ยนะครับ เศียรของนาคหรือหัวนาคเนี่ยก็จะเป็นนาคที่ยังไม่มีการประดับพังพานคล้ายๆกับเป็นมงกุฎหรือเป็นแผลพังพานออกไปนะครับ เป็นนาคหัวกลมๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของศิลปะสมัยบาปวน แล้วก็ถ้าจะดูถึงทับหลังเนี่ย ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยเราพบทับหลังสองลักษณะด้วยกัน นะครับ ลักษณะหนึ่งก็คือเป็นทับหลังที่อยู่ในสมัยบาปวนนะครับ แต่ครั้นี้มันมีทับหลังอยู่เรียกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ มันมีลักษณะ ที่คงลักษณะของศิลปะคลังนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็จะถือว่าศิลปะคลังเนี่ยเป็นยุคที่มาก่อนบาปวนนะครับ เพราะลักษณะของศิลปะคลังเนี่ยตรงบริเวณท่อนพวงมาลัยที่คายออกมาจากหน้าการแล้วมาตวัดขึ้นไปเนี่ยตรงกลางของท่อนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีพวงดอกไม้ หรือพวงอุบะมาห้อยตรงกลางตัดแบ่งไอ้ตัวท่อนพวงมาลัยเนี่ยออกเป็นสองซีกด้วยกันนะฮะแล้วก็พาดลงมาด้านล่าง ตรงนี้เป็นลักษณะของศิลปะคลัง
ถ้าเทียบกับที่สล็อกก๊อกธมล่ะครับ
ปราสาททั้งสองหลังเนี่ยซึ่งจริงๆก็มีลักษณะที่เหมือนกันก็คือมีความผสมระหว่างศิลปะคลังกับศิลปะบาปวน เพราะทับหลังแบบนี้นะครับก็พบที่สล็อกก๊อกธมเหมือนกันที่มีพวงดอกไม้แบ่งตัวท่อนพวงมาลัยเนี่ย
นอกจากนี้ถ้าเราตรวจสอบปราสาทหลังอื่นนะครับก็คือปราสาทพิมายปราสาทพนมรุ้งปราสาทสิขรภูมิเป็นต้นก็จะพบว่าเก่าไม่ถึงยุค คือไม่ถึงยุคของท่านหิรัญยวรมัน คืออาจจะถึงได้แต่ว่าในช่วงเวลานั้นยังเป็นปราสาทหลังเล็กอยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับปราสาทอย่างพิมายอะครับอันนี้ถือว่าก่อนหรือว่าหลัง
อันนี้ถือว่าก่อนครับ เพราะว่าที่พิมายเนี่ยมันจะมีหลายๆลักษณะที่เข้าไปสู่ศิลปะนครวัดแล้ว
แล้วที่ปราสาทสิขรภูมินี่ถือว่าก่อนหรือว่าหลังปราสาทเมืองต่ำฮะ
สิขรภูมิมีลักษณะของศิลปะนครวัดแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องหลังเมืองต่ำครับ ที่ดูง่ายที่สุดนะครับ คือทับหลังของปราสาทสิขรภูมินะครับ เป็นทับหลัง ศิวนาฏราชนะครับ ซึ่งลักษณะของเครื่องทรงของตัวบุคคลที่อยู่ในนั้นนะครับ ก็จะเป็นศิลปะแบบนครวัด และก็สมัยนครวัดเนี่ยชอบทำตัวละครนะครับ ค่อนข้างจะมีขนาดเล็ก แล้วก็จะมีจำนวนบุคคลที่อยู่ในภาพเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อัดเข้าไปจนแน่นนะฮะ
อีกปราสาทหนึ่งที่คนสงสัยเพราะมีขนาดใหญ่เหมือนกันก็คือปราสาทพนมรุ้ง
คือพนมรุ้งหลังใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นศิลปะนครวัดแล้วนะครับ มี ยอดปราสาทที่เป็นทรงค่อนข้างจะเป็นทรงพุ่มเครื่องทรงการแกะสลักลวดลายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเป็นยุคนครวัดแล้วแต่ว่าคราวนี้มันมีปราสาทหลังเล็กๆที่สร้างอยู่ก่อนแล้วก็รื้อทิ้งไม่หมด มีปรางน้อยนะครับที่มีลักษณะทับหลังแบบศิลปะคลังอยู่ นะฮะ
เพราะฉะนั้นในช่วงที่ปราสาทเมืองต่ำกำลังสร้างแล้วก็ปรากฏเป็นปราสาทห้าหลังเนี่ยตอนนั้นที่พนมรุ้งยังเป็นปราสาทองค์เล็กๆก็คือปรางน้อยนั่นเอง
ครับใช่
นอกจากนี้อาจารย์วรณัยพงศาชลากรก็ให้ความเห็นในทำนองเดียวกันว่าปราสาทเมืองต่ำมีศิลปกรรมที่สัมพันธ์กันกับปราสาทสะดอกก๊อกธม รวมถึงพราหมณ์น่าจะมีบทบาทในการสร้างปราสาทหลังนี้คล้ายกันกับที่ปราสาทสะดอกก๊อกธม
คือปราสาทเมืองต่ำอ่ะมันหาจารึกอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าด้วยตัวศิลปะเนี่ยเขาควรจะอยู่ในรุ่นเดียวกับศิวาจารย์ซึ่งมันต่อมาสทาศิวะเนี่ยมาถึงวิทัยทิติยวรมันได้ตามจารึกเลย นั้นการต่อเนื่องของพวกสายพราหมณ์ตั้งแต่ศิวาจารย์มาสทาศิวะเนี่ยมันน่าจะเกิดเป็นสามปราสาทคืออันแรกก็คือบรรทายสรีแล้วก็ต่อมาที่เมืองต่ำแล้วก็มาต่อมาที่จักรธมซึ่งเป็นสายตระกูลของกลุ่มนี้ ถามว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดปฏิวัติ
อืม
เรียกว่าชัยหกขึ้นมาชัยหกไม่ใช้พราหมณ์พวกนี้เลย เพราะฉะนั้นสทาศิวะจึงอยู่ทั้งสองรัชกาลตั้งแต่สุริยวรมันที่หนึ่งอยู่มาถึงวิทัยทิติยวรมันได้ แล้วจึงไม่แปลกว่าที่เมืองต่ำจะสร้างก่อนจักรธมแต่ว่าน่าจะสร้างด้วยศิลปะลูกผสมคือยังเป็นสุริยวรมันที่หนึ่งอยู่เพราะหน้ามันหัวโล้นหมดเลยและการที่หน้าบันเนี่ยล้นคือไม่แกะเต็มคือแกะสามเหลี่ยมแต่ยังมีรูปคือมีบางอันเป็นรูปใบไม้เยอะแยะเลยอันนี้จะเริ่มมาเป็นปลายๆละมาเป็นของบาปัวละมาเป็นของพวกสทาศิวะละ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นศิวาจารย์อยู่ เพราะฉะนั้นช่างในต่างๆเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับสุริยวรมันที่หนึ่ง
คุณผู้ชมดูสองภาพนี้นะครับซ้ายเป็นจารึกสะดอกก๊อกธมขวาเนี่ยเป็นพระวิหาร ซ้ายเนี่ยเป็นสกุลพราหมณ์ของท่านสุริยวรมันที่1ส่วนขวาเนี่ยจะเป็นสกุลพราหมณ์ในราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์มหิธรปุระเริ่มจากพระเจ้าชัยวรมันที่6สิ่งที่อาจารย์วรณัยอธิบายก็คือในช่วงที่พระเจ้าสุริยวรมันที่1ขึ้นครองราชย์แล้วก็รับตำแหน่งช่วงแรกๆนะครับ ตอนนั้นยังคงขนบช่างแล้วก็ขนบพราหมณ์แบบเดิมอยู่เป็นขนบแบบศิลปะคลัง ส่วนท่านพราหมณ์เนี่ยก็ยังเป็นท่านศิวาจารย์ แต่ต่อมาพอท่านขยายอำนาจมากขึ้นนะครับก็เกิดรูปแบบศิลปกรรม แบบพระราชนิยมก็คือศิลปะบาโปนนั่นเอง ในขณะที่ท่านพราหมณ์นะครับก็เปลี่ยนเป็นท่านสทาศิวะ แล้วก็ใช้ขนบแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พอเป็นการเปลี่ยนสู่ราชวงศ์ใหม่นะครับราชวงศ์มหิธรปุระก็มีการเปลี่ยนพราหมณ์ด้วย เพราะว่าในจารึกเนี่ยก็จะปรากฏว่าท่านได้แต่งตั้งพราหมณ์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเคยเป็นแค่ประธานโหมชั้น 4 ให้ขึ้นมาเป็นราชครูที่ทำพิธีราชาภิเษก ซึ่งก็คือท่านทิวากรบัณฑิตนั่นเอง อยากให้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนพราหมณ์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับศิลปกรรมด้วย จากคลังมาสู่บาปวนแล้วก็จากบาปวนนี่ก็จะเปลี่ยนไปสู่รูปแบบในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ที่เตรียมจะไปเป็นแบบนครวัด นักวิชาการสันนิษฐานว่าราชวงศ์มหิธรปุระนั้นอยู่อีสานแต่ยังไม่มีพิกัดที่แน่นอนว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่ไหนคลิปนี้นะครับผมสงสัยว่าจะเป็นที่ปราสาทเมืองต่ำเพราะว่ารูปแบบศิลปกรรมนั้นเก่าถึงยุค ในขณะที่ปราสาทหลังอื่นเช่นปราสาทพนมวันปราสาทพิมายปราสาทเสขรภูมิแล้วก็พนมรุ้ง ถึงแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่แต่ว่าศิลปกรรมนั้นเก่าไม่ถึงยุค ผมจึงสงสัยว่าที่ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้จะเคยเป็นศูนย์กลางของราชวงศ์มหิธรปุระในช่วงก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือในช่วงที่พระเจ้าหิรัญยวรมันนั้นพยายามที่จะขยายอำนาจ อย่างไรก็ดีนะครับเรื่องราวยังไม่จบเท่านี้เราพบเงื่อนงำที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นอีก แล้วก็เกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหาร เป็นเรื่องราวในอีกยุคหนึ่งยุคก่อนพระเจ้าหิรัญยวรมัน จะขอนำเสนอในคลิปหน้านะครับ